สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องหมูนุ่นนะคะ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็นเช้าวันที่เป็นวันพระ นุ่นก็ตื่นตั้งแต่ตีห้าทำกับคงกับข้าวเสร็จแล้ว คุณชายเขาตื่นตอน หกโมงห้าสิบห้าสิบห้า แล้วตอนนี้ก็เป็นเจ็ดโมงยี่สิบ ไม่รู้ว่าพระเขาตักบาตรเสร็จหรือยังนะคะ ทั้งอาบทั้งขาหนึ่งใส่กางเกงค่ะ มือทาแป้งทาครีม คุณเคยบวชจริงไหมคะ <laughs> คุณเคยบวชจริงไหมคะ คุณสลันคะ <coughs> เราก็ซิ่ง ซิ่งไปวัด มาช้าแต่มานะ ต้องทำบุญหน่อยค่ะช่วงนี้ ทำแต่บาปมาเยอะแล้ว ต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเอง
โอ้รถคันนี้จอดถิ่มได้สิวะ
ไหนคะไหน เออ มันพังไม่ใช่เหรอ
ยางหัว
เงียบกิ๊บค่ะ <laughs> เป็นได
เงียบกริบเขาไปวัดเบิดแล้ว
<laughs>
หอนวัดเบิดแล้ว
โอ้ย นี่แหละค่ะวัยรุ่นไปวัดค่ะ มันก็สิเป็นแนวนี้แหละมันคือผู้เฒ่าเด็
<laughs> ผู้สาวเขาไปแต่เช้าเด้เขาเฮ็ดบ่ฟ้าวเด้
อืม นุ่นน่ะฟ้าวนุ่นน่ะแล้วแล้ว
ว้ายเขาขึ้นศาลาเบิดแล้ว <coughs>
ใส่ สาระหน่อยดิ
ศาลาน้อยศาลาใหญ่บ่
สาระน้อย หรือสาระใหญ่ สาระใหญ่ติ บ่นะสาระใหญ่บ่ทันได้แล้ว
เดี๋ยวนี้ล่ะ
แงม ไปค่ะ ถือเอาตะกร้าด้วยหน่อย อะไร
แกงเฮีย
ไม่ใช่แกงน้ำหรือเปล่า
แกง
แกงเหรอ
เออ
โอ้ยกำ
กูอยากอายเรื่อง
เวรกรรมค่ะ
เหวกับเราต่อแต่นี้เขาแล้วนะที่ต้องยุ่งว่างหันมีพระสีใสตั้งสิ่งใส่ส่วนกูสิยังอยู่แรงเทียงทางทั้งสอง
กำ ไปค่ะ
หันบ่มีกูสิขึ้นมองเฮือนสร้างบ้านพ่อแม่กูแล้วจังแม่นอยู่ยากแท้มันอุกแน่นอังมานุ
ห่อนบ่ เขาว่าแล้วห่อนบ่ สัก
ม
แงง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 
ภาพกระจิงลูกอยู่โอว่าแม่ตาวันตั้งแต่ไปขอห้ามสู้กินกระจนว่าขอภาษาเพสิงอยากจำไปไล่ตั้งทุกสิ่งอย่างที่ที่สูงไงนะน้องอยู่สบาย
ไปค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปแต่งโครงแต่ง อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราไปแต่งโครงแต่งข้าวใส่พาช่วยเขา
อันว่าเขาและน้ำที่สิต้องตั้งเองสิลองเพลงให้ฟังเสียงกองน้องในวงมีตาตายุงยุง เยื่อใส่หัวเป็นกำกองทานชูจุคุกสถานดินบ้านข่าวหลังข้างสิลุงขาพระมนากะใจตั้งขาสวดข้างเมื่อเลี้ยวเที่ยวไม่แม่นบอนไป นะแกกะมาคิดใจให้มากกันเป็นโยม
เจ็ดโมงครึ่ง กราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เมื่อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
เขาไปใส่บาตรกะลีลาครับ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนห้า ขึ้นแปดค่ำเดือนห้า อยู่ในช่วง เทศกาล สงกรานต์หน้าฮ้อน เออสงกรานต์ปีนี้เฮาก็ เล่นอยู่ในใจนี่ละเออลูกหลาน ก็บ่ลืมประเพณีหรอกเนาะครับ อ่าประเพณีสงกรานต์ฮีตสิบสองคองสิบสี่ เออฮีตสิบสองคองสิบสี่ประเพณีประจำเดือน เออเฮาก็ยึดหลักปฏิบัติคือเก่า อ่าศาสตร์นั่นวังมือสองสามมือ ไปอบรมสัมมนา อยู่โรงแรมท่ารินสุรินทร์ คนมันหลายนะครับเป็นอาทิตย์อยู่ดอกเออ บ่ว่าแต่ย่ำคืนย่ำเว้น <laughs> สถานประกอบการ อ่าที่มีโรงแรมก็ที่มี อ่า ที่คนไปเที่ยวนะครับมันก็มีคนเดินไปเดินมา หากินนะครับอาหารการกินก็อยู่ในเมืองนะครับดังนั้น ลูกหลานเป็นหยังไปอยู่ในเมือง ผมก็ไปศึกษาคือกันเนาะ <laughs> ลูกหลานไปโรงเรียนบัดใด
เงียบเงียบ
ไปพักอยู่ใน
อันนี้เอามาทำไม
หอ
ฮะ
อันนี้เอามาเห็น
มีการกินข้าวกินน้ำยามทุกเวลาแต่ที่มีการสังสรรค์กันแน่
มันติดไว้ในถุง เอาไว้ไป วันนี้วันพระพอดีไงก็เอาไว้ไปไหว้
ดังนั้นคนก็หลายแล้วครับก็จะบอกลูกบอกหลานอยู่ดอก
ทำบุญก่อนนะคะทุกค
<laughs> ลูกหลานก็ไปหากันไปพบกันอยู่คนละ
น อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะ
มหาลัยนะครับสำหรับนักเรียนใหญ่
ชีวิตจะได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเผื่ออะไรก็จะได้แคล้วคลาด
ระดับอุดมศึกษา นักเรียนใหญ่นักเรียนมหาลัย
นี่นะคะ แต่ก่อนนะคะ ที่เสี่ยหมูมาบวชที่วัดนี้นะ มันก็จะชอบมันก็จะชอบนั่งบังเสาตรงนั้นนะคะ จะได้มองไม่เห็นหน้าเดี๋ยวบาป <laughs> ก็จะขับรถกลับจากสุรินทร์สุรินทร์บ้านกวดเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ
อ่ะ
เพื่อจะมาใส่บาตร
แล้วแล้ว
ว่าจะมาทำบุญกับพระใหม่
มันก็สายเติบอยู่ดอกบ่แม่นสายน้อย
พระใหม่ที่สวดคำแผ่เมตตาก็ผิด
ๆอืม
โมโหด้วยซ้ำนะคะว่าเขาใส่บาตรจักโมงจักโมงอะหลงลืม
อ่ะ กะเตรียมตัวไหว้พระกัน
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาราธนาศีลสาธุมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
อ่าต่อจากนี้ไปคือการเอ่อกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ เจ๊ครับมีคาถาอะไรไหมครับ ท่องใหญ่เลยครับ
เตรียมตัว
สาธุ
วันนี้เตรียมตัวนะคะ
อุ้ยอันนี้ต้นคูณนี่มา
เศร้าสีใดคำคำคุณครู่ไง
อืมคูณหน้าคูณหลัง เอา
นี่นะคะก็ วันนี้เป็นวันพระเนาะ นี่นะคะนุ่นก็ซื้อซื้อพวงมาลัยมาไว้แล้วนะคะ ก็คือรถ เจ้ามีตังเนี่ยก็คือถึงจะเป็นรถซิ่งเนาะแต่ว่าไม่เคยให้ขาดเลยนะคะพวงมาลัยมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะขับขี่ไปไหนจะได้ปลอดภัยนะคะ จะถอยไม่ถอยเอายังไง อ้าวไหว้รถหน่อยค่ะไหว้
บ่ไปติ
ไหว้แม่ย่านางจ้าวันพระจ้า
สาธุให้เดินทางตลอดปลอดภัยเดินทาง คำให้มาในมานขี่ไปหาเงินหาคำ
ขี่ไปหาหาแต่เงินหาแต่คำเด้ออย่าขี่ไปหาแนวอื่น
หาแนวหมอน
<laughs> มัดด้วยมันสูงเกินไปเนี่ยเวลาซื้อพวงมาลัยมันจะยาวเกินไปนะคะแล้วก็ต้องมัด
มัดแล้วก็เอาออกยากปะนี่
อืมแต่ว่า เวลาซื้อก็จะเน้นเป็นดอกดาวเรืองนะคะก็จะได้แบบรุ่งเรือง หรือเปล่ารุ่งเรืองคือดอกดาวเรืองไหม
อืม
คำคำคุ้นๆอยู่ดีมีแห้ง ไปจ้า อันนี้เป็นวัดเล็กๆนะคะเป็นวัดที่เสี่ยหมูเคยมาบวช ตอนนั้นเธอ
อู้กุฏิอยู่พุ่น
อืมมันกุฏิน้อยๆ
เอ้าสร้างเพิ่มโอ้ยบ่แม่นไอ้นั่น
ไม่ใช่
ห้องน้ำ
อืม เธอมาบวชจากพรรษาก็
พรรษาหนึ่ง
สามเดือนเนาะ
สามสี่เดือนพุ่นแล้วอยู่รับกฐินอีกเนาะ
บอได้อยู่
อยู่เป็นหยังสิบ่อยู่รับกฐินแหมบ่เถียงหาคน
เอ้าบ่ได้อยู่กับหลวงพ่อบอกว่าให้อยู่รับกฐินก่อนเธอบอกว่าบ่เธอก็สิสึกก่อน
อยู่ เป็นหยังสิบ่ได้อยู่
แม่นติ
บ่มีพระเนาะ เป็นหยังสิบ่ได้อยู่ เถียงอีกน่ะ
<laughs> เที่ยงตัวเนาะ มันทิศอีหยังใส่บาตรจักโมงกับบ่ฮู้ <laughs> เฮ็ดหลาย นี่นะคะ <coughs> กลัวสิผ่านมาได้นี่ก็โอ้ย เที่ยวสุรินทร์บ้านกวด สุรินทร์วัดสายหา สุรินทร์วัดสายหาทุกเสาร์ทุกอาทิตย์อยู่ แต่วัดมันก็ไม่ได้ไกลบ้านนะคะ ขับมาแป๊บเดียวก็ถึง อันนี้ก็มาถ่ายวันดีๆให้ดูนะคะว่า เราถึงเราเราจะลุกแบบนี้เราก็ธรรมะธรรมโมเหมือนกันนะ สิ่งตอนไก่สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เสียงก็
หิวเข่า
เสียงก็จะแปลกๆนะคะ เพราะว่าเป็นวัด เห็นแต่ เห็นแต่ไปหอดแม่จัดการเรียบแล้ว เพราะว่าตุนวันนี้ทำเอ่อต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ แล้วก็ตุนจนเปื่อยเลยตุนแต่ตีห้าพี่น้องลุกขึ้นไหม อันนี้ ไปกินเขาไปกินเขาไปกินเขาค่ะ
เป็นเที่ยงที่จอดรถนักเลงแต่ว่า
กินเขากินเขา โอเค คนถือตะกร้าเหลือกับ กับข้าวเหลือให้กินไหมนะ <laughs>
แม่ไปใส่ปะ
แม่ไป
ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ฉีด
สวัสดีครับ
<laughs> มั่ว มั่วจริงๆไปกินข้าวแล้วจะมากวนทำไม
ก็ไปตังมาวะจริงๆอยู่หน้าบ้าน
จะไปกินตรงไหนมันไม่มีที่กิน มีแต่ฝุ่น
ก็เดี๋ยวจะเช็ดให้
เออ แล้วก็ไปเช็ดสิจะตักไป นี่นะครับ อืมคือสิหิวข้าวแห้งเนาะโอเคค่ะ ก็คลิปนี้ บายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอกินข้าวก่อน ว่าไปทำต้องไปทำธุระที่อื่นอีก บายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บายบายนะคะ บายบาย เอฟ ซี หน่อยค่ะ